สร้อยทองเส้นนี้ เก็บเงินสามปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของหมั้นผู้สาว ฮอดวันสัญญา ลางานกลับมาบ้านเฮา น้ำตาพังยาว หูข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถานอ้ายมาบ่ทันใจเจ้า สัญญาฮักเฮา จบตอนน้องเข้าพาขวัญ อ้ายคือน้ำตา เข้ามา เป็นแขกช่วยงาน สร้อยที่เตรียมมัน ห่อมาเป็นของขวัญ แทนใจ หากบอกกล้าใส่ เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อ้ายเสียหักแล้ว อย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไทย ก็ลาใจ ไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอ้ายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไป สู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อ้ายบ่มีน้องยืน ส่งทาง